หลังจากที่เราได้ทราบเกี่ยวกับการส่งเสริมธุรกิจสตาร์ทอัพของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ เอ็น ไอ เอ ไปเรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงเกิดแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วก็คงอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่า ปัญหาและอุปสรรครวมถึงทิศทางการเติบโตของสตาร์ทอัพในปัจจุบันจะเป็นอย่างไร วันนี้คุณเต๊ะมีคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะ ปัญหาของการทำสตาร์ทอัพอะค่ะที่พบเจอบ่อยๆ คืออะไรคะ
ปัญหาคือยังหา Product กับ Market ยังไม่ตรงกัน ส่วนใหญ่ก็คืออยากจะทำหรือทำเป็น แต่ลืมไปว่าคนจ่ายเงินก็คือลูกค้า อาจจะไม่ได้อยากได้สิ่งที่เราทำก็ได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรกันแน่นะครับ ลูกค้ามีปัญหาอะไร มี pain point อะไรที่อยากจะให้เราไปช่วยแก้ไข และสิ่งที่เรากำลังไปนำเสนอเขาเนี่ยมันมีคุณค่าหรือมี value
อืม
ที่เขายอมจ่ายเงินให้กับเรา สิ่งที่เป็นความยากนะครับและท้าทายคือว่าทำยังไงให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยหา ตลาดหรือหาลูกค้าที่แท้จริงได้
อ
บางทีคิดืมาครั้งแรกเออคนนี้น่าจะเป็นลูกค้าของเรา
ม
แต่พอทำมาเสร็จแล้วปั๊บปรากฏว่าเขาอาจจะเป็นผู้ใช้
อ่า
แต่เขาไม่ได้เป็นผู้จ่ายเงินจริงๆก็ต้องต้องทำการตลาดทำเขาเรียกว่าทำการ
โอ้ เดาความต้องการ
survey ทำการสำรวจทำการทดสอบไอเดียกับลูกค้าอยู่บ่อยๆ
อ๋อ
ก็ลองไปสอบถาม
อ่า
ใช่ไหมสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยกำลังตอบโจทย์เขาหรือให้เขาลองใช้
อ่าอ่า
นะครับแล้วมัน work ไหมถ้า work ใช่ แล้วถ้าต้องถามว่าแล้วยอมจ่ายตังค์เป็นยังไง
อืม
ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าเออก็ใช้ก็ดีนะครับให้ใช้ฟรีโอเคเลยแต่จ่ายเงินอาจจะไม่นะ
อืม อ่าโอ้โห
อะไรอย่างนี้ก็จะมีเพราะฉะนั้น business ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่คนไม่ใช่คนจ่ายเงิน แล้วใครจะมาจ่ายให้กับเราในใน Product นี้หรือบริการนี้แทน
โอ
นะครับอาจจะเป็นอาจจะเขาเรียกว่า
้
pivot ก็คือปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจขึ้นมา อาจจะเป็นลักษณะของ บี ทู บี ไหมนะครับเริ่มจะให้เป็น user เนี่ยคนทั่วไปแต่ว่าคนจ่ายตังค์อาจจะเป็นบริษัท พัฒนา Product ไม่ยากครับ มี Product ออกมาเราจะเห็นน้องๆ
ค่ะ
เก่งๆ มากๆ ในการพัฒนาตัวแอปพลิเคชัน ตัว solution ต่างๆนะครับแต่ว่าพอไปสู่เรื่องของตลาดเนี่ยทำยาก
อืม
และอย่างหนึ่งคือที่เราเห็นสตาร์ทอัพไทยคือปิดการขายไม่ค่อยเก่งนำเสนอได้ทุกอย่างเลย
เรื่องของ
แต่ว่าจะปิดดีลยังไงนะให้เขามาเป็นลูกค้าเรา
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะครับนำเสนอมันจะมีฟีเจอร์นู่นนี่นั่น แต่พอถามว่าแล้วเราจะเริ่มดำเนินธุรกิจกันยังไงนะก็จะตอบไม่ค่อยได้ ถ้าสมมติว่าเป็นธุรกิจแบบ บี ทู บี เนี่ยเขาก็จะมี process กว่าที่บริษัทหนึ่งจะมาใช้บริการเนี่ยค่อนข้างนาน
อืม ค่ะ
แล้วก็สตาร์ทอัพอาจจะ follow ได้ไม่ทันอาจบางทีต้องนำเสนออยู่บ่อยๆ หลายๆ ครั้งฟีเจอร์บางอย่างที่บริษัทเขาอยากได้ แต่เราไม่ได้ไปนำเสนอให้เขา เขาก็ไม่มาคุยกับเราต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
เพราะฉะนั้นคือเวลาที่นำเสนอลักษณะของ
ืม
บี ทู บี Sales เองเนี่ยก็จะมีประเด็นปัญหาอยู่เหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นมีสตาร์ทอัพต่างประเทศนะครับเขาต่างประเทศอีเมลมาคุย
ค่ะ
พยายามที่จะปิดการขาย คืออีเมลมาครั้งแรกคุยกันว่ามัน
อ่า
Product เป็นแบบนี้อย่างนี้สนใจไหม
ค่ะ
เราบอกไม่สนใจ เขาก็มา offer ใหม่ว่าเออถ้าเป็นแพ็กเกจแบบนี้ราคาแบบนี้เออจะโอเคไหมแล้วเขาบอกถ้าสมมติว่าไม่โอเคเนี่ยคือสตาร์ทอัพต่างประเทศก็จะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อ๋อ เขาหา solution แล้วมาคุยกับเราเพื่อให้ตรงความต้องการของเรา
ใช่ ใช่ ใช่ครับแต่ว่าสตาร์ทอัพไทยก็จะประมาณเจอครั้งหนึ่งก็สองครั้งก็จะถอยละอะไรเงี้ยเออประมาณนี้
โอ้โฮ พอแล้วรู้สึกแบบยอมแพ้อะไรอย่างงี้
ก็ก็นี่เป็นสิ่งที่ท้าทายอันหนึ่งเรื่องของการขายครับ
อืม อืมคือใจต้องสู้แล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องของ Trend นะคะตอนนี้ค่ะ Trend หลักๆเลยที่ประเทศไทยกำลังสนใจคืออะไรคะ
ช่วงโควิดที่เติบโตอย่างมากคืออีคอมเมิร์ซแน่นอนครับจะเห็นได้ว่าที่ทำธุรกิจกับ
อืม
อีคอมเมิร์ซเช่นตัว fulfillment นะครับหรือจะเป็นโลจิสติกทั่วไปเติบโตเกิน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่อุตสาหกรรมอื่นเช่นท่องเที่ยวนี่ตายเลยนะครับ
อื
ก็
ม
หรืออย่างอื่นเช่นเรื่องของการศึกษาเมื่อก่อนที่ถ้าเป็นเรียนออนไลน์เนี่ย การยอมรับของลูกค้าอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พอมาเป็นโควิดปั๊บเนี่ยก็จะถูกบังคับโดยปริยายว่าคุณต้องเรียนออนไลน์แม้แต่เด็กๆเองในมหาลัยในโรงเรียนเองนะครับหรืออนุบาลประถมก็ต้องเรียนออนไลน์มีสตาร์ทอัพเช่นเช่น
ค่ะ
Globish เองเนี่ยสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ก็เติบโตขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเลยอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของเกษตรและอาหารนะครับ
ค่ะ อา
เกษตรอาหารถือว่าเป็นธุรกิจหลักของไทยนะครับพอเจอโควิดส่งออกก็ไม่ได้เขาก็ต้องมา
โอ้เปลี่ยนแล้ว
เริ่มเปลี่ยนมาขายในในในประเทศไทย
อืม ค่ะ
ทำให้เรื่องของอีคอมเมิร์ซหรือทางด้านของโลจิสติกเกี่ยวกับพวกเกษตรและอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่อาหารเองเนี่ย food delivery ก็ถูกบังคับโดยสถานการณ์นะครับนอกจากเจ้าใหญ่แล้วก็จะมีอย่างเช่นโรบินฮูดที่
อื
มามาทำเป็น
ม
ซี เอส อาร์ ขึ้นมาให้นะครับที่ล่าสุดได้รับการลงทุนก็จะมี
ค่ะ
Freshket ช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
ที่คิดว่านักลงทุนน่าจะชะลอในการลงทุนแต่เขาก็ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพก็ลงทุนที่เป็นตลาดสดออนไลน์นะครับรับ
อา
supply กับทางด้านของเกษตรกรมาแล้วก็ส่งให้ร้านค้านะครับ
อืม อืม
อีกอันหนึ่งคือจะเป็น Recount นะครับก็เป็นตัวประเมินให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านของการบริหารจัดการนะครับก็ของเกษตรนะครับต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อเพื่อได้เข้าถึงเรื่องของ Finance ได้นะครับที่ผ่านมาก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ย สตาร์ทอัพที่เยอะจริงๆก็คือ บี ทู บี
อื
คือขายให้กับบริษัท
ม
แล้วก็พวก FinTech สาย FinTech ก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
อื
ครับผม
มค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าวันนี้นะคะเราได้ความรู้มากมายเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสตาร์ทอัพหากใครที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบนะคะก็สามารถมาติดต่อได้เลยที่ไหนนะคะ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนครับหรือ เอ็น ไอ เอ ครับผม
อืมซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าในอนาคตนะคะเราจะมีสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยมีสี่ร้อยกว่าแล้วในอนาคตก็จะมีเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเต๊ะมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าในปัจจุบันนั้นทั่วโลกต่างให้ความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรม และแต่ละประเทศต่างส่งเสริมและผลักดันเพื่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งในอนาคตเราจะได้พบการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดจากนวัตกรรมที่จะทำให้สังคมของเรานั้นสามารถเดินหน้าได้อย่างยั่งยืนค่ะหมดเวลาของรายการ Insight at twenty-five minutes แล้ว ดิฉัน อุ๊บอิ๊บ นิชการผลเกต และทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ